ผักอิหยัง
สวัสดีค่ะ
บ่แม่นพากันจองเด้อ
พากันจอง
สวัสดีค่ะเอานั่น
เออกินข้าวกับหยังน้อค่ะ
ซุปบักเขีย
ซุปบักเขือ
อืม
อืม
ปลาแดกบอง
ปลาทู
ฮะอ๋อปลาทู
เอ้าอิหยังเนี่ย ปานมันอันนี้
พะโล้ค่ะพะโล้ขาหมูค่ะนี่
น้ำหมากน้ำหมาก มา เอาหัวพ่อ
พะโล้ขาหมูแซ่บแซ่บ
หัวกินแล้วเด้อ
แล้วก็ ซิมเบิ่งแล้ว
เอา
แล้วก็ขั่วเนื้อ
บ่หวานเสียง ขัวลาบ ลาบงัว
ขั่วลาบเนื้อลาบงัวค่ะ
อืมเส้นงัวอืม
ก้างเด้อโซน
หยิบบักแตงให้นะไอ้บ่ได้
ระวังก้างเด้อ
อืม
อืม
มาลูกหลานเลยซุปบักเขียแซ่บแซ่บ
อืมกินกินแม่กิน
อืม
เอาพากัน
เอิ้นได้แต่ก็ออกมากินน้ำมันบ่ได้
พากันจองอ่ะบ่
บ่ ตาตุบตาบวมเราสิลดความอ้วนมื้อใดก็ยาก
อื้อหือ
ยากหลายบ่ได้ลด
โอ้ยลดความอ้วนซื่อๆสิตั้งท่ายากบ่ยากอีหยังเนาะโซนเนาะ
อืม
ปวดหัวมันดอก
แม่นบ่เออ
แม่น
เออ
สุดเขาก็บอกในสุดผู้ใหญ่อยู่ดอก
คนเหนือ
ผู้เฒ่าผู้อ้วนอยู่ดอก
เปลี่ยน
แล้ว
ใส่ไปเรื่อยติ
อืมจ้าแม่ส่วนเรารักษาสุขภาพได้ดีกว่าหมู่
ไอ้โซนเราบ่นี่ดอกเรากินพอดีแล้วเนาะ
อืม แม่พ่อเริ่มกินแต่น้อยๆแล้วค่อยกินน้อยๆสวบเอาสวบเอาซะแม่กับ
กินแต่รู้โตเนาะโซนอิ่มก็เซา
ข้อยกับเจ้า
อืมมึงดำกูสวบ ผู้นึงสวบผู้นึงดำ
นาตีก็ นาตีก็เบรกเด้อ
บักจะลึกมาอยู่อย่างยัง อีกจะลึกมาขึ้นน้ำ
จกข้าวเอาเอง
อืม จกเองแหละเท่าแล้วพระที่ไปจกให้ ถ้าจกหายก็บ่สนใจเนาะ
บ่ให้จกให้พร้อมพู้นแหล้ว
กูก็มีมืออยู่เนาะสู
อืม
อืม กิน
ยำได้อยู่แม่นบ่แม่
หยัง
ผักอ่อน
คือ อะไรอยู่
มันแม่นส้มผักบ่
ๆบ่ผักกันจองลวก
คือคือหนัก
มันอ่อนมันนี่ต้มต้มเปื่อย
คืออืมคืออันผักส้ม
นี่นี่คือบักเขียแซ่บแซ่บ เอากุ้งไป
น้ำแสบคออืม พริกแสบคอ
ว่าเป็นหยัง อืมกระเจียวกระเจียว
เกลือแสบคอ
ไข่แน่บ่มันขึ้น บ่ไข่ก็มื้อนั้นอยู่แม่นบ่
ปวด ไข้ก็มือนั่นน้อยหนึ่ง
แต่ว่าใครก็มือนั้นอยู่ว่านำ
อืม
มือมาแต่หาหมอจำอีก
ไม่นอนแล้ว อืมคุย คุยเลย
กินข้าวบ่ลูก
อาบน้ำแล้วติ
อืม นั่นปลาต้องโกแม่ซื้อมาไว้ให้นะเอาคนละตัว
ปาต้องโกนม
นั่นหาที่
ยึดใต้ฝาที่นะแม่นมันมีสองตัวเท่านั้น
ติ
เรียกไปซื้อร้านก็นั่นก็เลย
มาไหมลูก วางกันโทรศัพท์ กินเลยกินให้หมดสักกัน แซ่บปะ
อาบน้ำแล้วด้วยล่ะ
อาบ
โอ้เก่งสร้างซักให้ท่านบ่ล่ะ
แล้ว สิใส่แต่เก่งสร้างอย่างเดียวอะ
กะนุ่งสำบายตัว
ขอบคุณหลายๆค่ะ